อนุโมทนาบุญนำ เฮาก็ปรึกษาเรื่องการไปนครพนม ไปนำแน่แล้วก็ ไป ก็คนเฮาก็พยายามหาความสุขนั่นล่ะ หาความสุข มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้นะ ที่สำคัญก็คือ มุมมอง เพิ่นเอิ้นว่ามุมมองกับทัศนคติ ทัศนคติก็คือความคิดของเฮานั่นแหละ ความคิดความเห็น สิ่งที่เฮาเห็นเป็น คิดไว้นะ ทัศนคตินี่ก็คือเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ประสบการณ์ความรู้สึก ความเชื่อของเฮานั่นล่ะ ความเชื่อที่มันปลูกฝังเฮาไว้ มันยึดเฮาไว้นั่นล่ะ ให้เฮาได้เข้าใจในเรื่องการสิหาความสุขแต่ละอย่างนี่ เฮาก็ คอยเบิ่งว่าพวกทุกคนนี่มันหาสามารถเข้าถึงได้นั่นนะ บ่แม่นว่ามีพร้อมหมดทุกอย่างแล้วจั่งสิมีความสุข มันบ่แม่นเด้ เพราะว่าความสุขนี่ เป็นสิ่งที่เข้ามา เฮามองให้มันเป็น สิ่งใดมันเป็นทุกข์ เฮาก็วางมันออกนั่นนะ เพราะว่า ความสุขนี่มันก็มีเงื่อนไข เพิ่นว่ามันมีเงื่อนไขมา หนึ่ง คันได้มาสมหวังก็สิมีความสุข แม่นบ่ล่ะ คันได้ตามสมอยากนี่ก็สิมีความสุข ได้การยอมรับของคนนี่ก็มีความสุข นี่คือความสุขมันแป๊บเดียวมันภายนอก มันสิ่งที่ภายนอก มันบ่คือภายในนี่ ภายในคือความเข้าใจ ความบ่หลงผิดนั่น เฮ็ดให้เฮาสร้างความสุขได้ สิ่งที่เฮ็ดให้เฮาได้อยู่ก็คือ หนึ่ง คันมันบางทีมันก็สอนเฮ็ดให้เฮาเป็นโอกาสได้คือกัน บางคนอาจสิมองเป็นโอกาส บางคนอาจสิมองเป็นปัญหา บางคนอาจสิ มองเป็นเรื่องหายนะก็ได้ เรื่องสิ่งที่ว่ามันเป็นทุกข์เป็นสุขนี่ เฮามองพอละ ราคาเท่ากัน ทุกข์กับสุขนี่ แต่ว่าให้ผลต่างกันเท่านั้น เบิ่งให้มันเป็นทัศนคติของเฮา คือความสุขที่แท้จริงก็คือได้รับเสพนั่นล่ะ ได้สมหวังของเฮานั่นล่ะ ได้ชนะคนอื่นบ้างนะ บางทีก็สุขตาม ได้ตามจิตตามใจเจ้าของนั่นล่ะ มันบ่คืออย่างความสุขภายในเด้ จากคุณธรรม จากคุณธรรมนี่ก็คือความดี ความบ่โลภ ความ ที่ต้องรับผิดชอบ ที่ต้องมีความกรุณาต่อผู้อื่น นี่แหละคือสิ่งที่ว่ามันพอดี เฮาก็ลองฝึกเบิ่ง ฝึกสร้างความเข้าใจเบิ่งกับความจริงของโลกนำแน่ สร้างความพยายาม ความสำเร็จก็คือมันจะสอนให้ เฮาเรียนรู้คุณค่า คุณค่าของความพยายาม การสูญเสียเฮ็ดให้เฮารู้จักปล่อยวาง การเสียการหยังมา คันเฮาฝึกความรู้ เฮาผ่านประสบการณ์มา บ่อยๆ เฮาบ่แม่นว่ารอให้มีเงิน ให้มีเงินถืกรางวัลที่หนึ่งก่อนจั่งซั้นนะ ผู้ลางคนว่ามีเงินซะก่อน มีเวลาซะก่อน <laughs> ถืกรางวัลที่หนึ่งก่อน มันเลยมีก่อนๆ อยู่ว่าถ้าสมบูรณ์ก่อน มันก็เลยบ่ได้หยังหมดทุกอย่าง อันถ้ารอนั่นรอนี่คือสร้างสุขสร้างสุขเดี๋ยวนี้สุขกับปัจจุบันน่ะนะ พุทธศาสนาเพิ่นนี่สอนอยู่กับปัจจุบันกับลมหายใจเข้าออกอยู่กับปัจจุบันเข้าก็สุขออกก็สุขนั่นล่ะ เฮ็ดให้มันเข้าใจแบบอยู่บ่ลำบากจนเกินไปบ่สร้างภาระกับจิตกับใจสิ่งใดมันหนัก ก็วางมันออกอันใดมันเป็นนามธรรมอันใดมันรูปธรรม เฮาก็ถึงรู้จักคืออย่างเฮากินข้าวนั่นแหละเฮากินเฮาก็อิ่มนั่นแหละ อันอิ่มถามก็ยังถามไม่ออกไม่ออกอิ่มมันเป็นจังได <laughs> อิ่มข้าวอิ่มกินข้าวจะค่ำยังสิอิ่มนะคำสุดท้ายเพิ่นว่าโอ้ยกินข้าวคำเดียวไม่ออกนี่ว่าซั่นดอก ทำไม่ออกบ้านคันหักยังคักหลายเลย ทำอิ่มยามใดอิ่มข้าวคำสุดท้าย ก็อิ่มทุกคำน่ะมันอิ่มหน่อยอิ่มหลายว่าซั่นดอกอิ่มไป มันบ่จักอิ่มก็บ่จักบุญว่าซั่นดอก เฮ็ดคอยฝึกคอยหัดพัฒนาเจ้าของก็สิเริ่มเอาใจในเรื่องความสุขนั่นแหละความสุขทุกข์นี่แหละแต่ว่าคันเหนือสุขเหนือทุกข์ได้แฮงดีหลายน่ะนะมันเป็นนิพพาน เฮ็ดขึ้นมันเหนือให้มันได้คืออยู่กับลูกกับหลานนี่แหล้วอยู่จังซี่ล่ะเฮ็ดจังใด จังสิเหนืออารมณ์มันได้จังสิบ่เฮ็ด ใส่อารมณ์กับมันจนเกินไป วางเฮ็ดสอนเท่าที่มันสอนได้นั่นล่ะเพราะว่าส่วนที่เหลือก็มันตัวของมันเองนั่นแหละ คืออาหารคันมันได้เค็มแล้วแก้จังได๋ก็แก้บ่ได้เดะเนาะแม่นบ่ ฮะคันว่าได้เค็มแล้วเบิด มีแต่เค็มแซ่บคือยังมีรัดนั่นแหล้ว เหมือนแนวสิไปก็เค็มแซ่บคือกันแหละเนาะที่ว่า เอาก็โมทนาบุญนำ